เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปอยู่ของนาย atawatsho กับเกมเค็มจริงอิมแพ็คกันอีกแล้วครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งตีบอสกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ที่เราจะตีก็คือบอสน้ำแข็งครับที่เราโดดลงไปแล้วผมก็จะใช้แค่ แอมเบอร์เนี่ยแหละครับ เพราะว่าแค่แอมเบอร์ก็เหลือเฟือนะครับ แต่อยากให้ง่ายก็ใช้หลายๆตัวได้นะ แต่นี่จะเป็นเล็กน้อยเวลาเล่น
私はモンドの飛行チャンピオン。任せてちょうだい。
ค่อยๆลง โผล่มาเราจะเห็นว่ามีเม็ดขาวแล้วก็ยิงใส่เม็ดก่อนเลยนะครับ ถ้ามันก้มแสดงว่ามันจะพุ่งอ่าแต่มันไม่ทันนะครับ ยิงก่อนเลย จริงๆถ้าจังหวะเนี้ยผมแนะนำว่าเปลี่ยนตัว
頼んだ雨のような矢を。
อย่างเช่นใช้ลิซ่าก็ได้ แต่ผมจะเปลี่ยนกลับมาไปใช้แอมเบอร์เดี๋ยวนะ คือมันจะเสียเวลาสักหน่อยนะครับ เพราะผมจะใช้ชาร์จยิงไปเรื่อยๆ ค่อยๆนวดนิ่มๆ เวลามันลุกขึ้นมามันก็จะหมุนตัวนะครับผม มันจ้องงี้แสดงว่ามันจะพ่นแสง พ่นลมเสร็จเราก็จะหลบนะครับ เราก็จะไม่โดนแต่เราอย่ายืนออกนอกข้างนอกครับ เพราะข้างนอกมันจะเป็น damage บนพื้นนะครับ เห็นไหมครับที่เป็นสีขาวๆ ตอนนี้หายแล้วนะครับ สามารถเดินได้เหมือนเดิมแล้ว
うさぎ伯爵。
แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ สองร้อย สองร้อย ปิ้ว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 ไป ปิ้ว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 ไป ไปเรื่อยๆยาวๆครับ ยาวไปครับ ยาวไป ยาวไป อ่า มันลุกขึ้นมานะ แล้วมันก็จะหมุนหนึ่งรอบ เราก็รอ ยิงเข้าไปนะครับผม มันก็ยังหมุนอยู่ดีนะครับผม ตอนนี้หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนทำไมเนี่ย เราก็ยิง โอ้ย เกือบลืม ถ้ามันโหม่งลงพื้นมันก็จะมีเป็นคลื่นกระแทกออกมาสามทางนะครับ ถ้าจะหลบง่ายๆคือต้องอยู่ใกล้ๆมันสักหน่อย อย่างนี้ ฮะ เราก็จะไม่โดนนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกมันยังไม่เห็นจุดที่ทำให้มันล้มนะครับ เพราะงั้นเราก็จะ อันนี้เป็นสามทีนะครับผม หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ยิง ปุ้ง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 ไป อ่ะโผล่มาละ ถ้ามันมีทำท่านี้คือมันจะสร้างพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นน้ำแข็งห้ามขึ้นไปเหยียบนะครับ เหยียบแล้วเลือดเราจะลด เห็นไหมจะมีวงขาวๆเป็นสะเก็ดน้ำแข็ง และท่านี้ก็คือ เรียกพื้นที่เป็นน้ำแข็งลงมานะครับ เราก็พยายามยัดหลบสักหน่อย นี่ไงแล้ว ตีหัวแตก จะได้ตีหัวแตกได้ไง ยิง ยิงตามมันนะครับ ปุ๊บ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  จึ๊ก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 อืมโอเค แล้วมันก็ลุกมาหมุนหนึ่งที จะหมุนสองไหม ไม่หมุนแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ จริงๆเราตอนนี้เรายิงอ่า ตอนนี้มันจะยิงแสงแล้ว จังหวะนี้ถ้ากะไม่ดีเราก็จะโดนได้ แล้วเราก็ต้องวิ่งออกนะครับ เพราะมันจะวนกลับจุดเดิม ถ้าถ้าเราอยู่ในจุดเดิมเราก็จะโดน แล้วพื้นสีขาวอย่างนี้เราก็ห้ามโดนนะครับ อ่ะหมุน อ่า กระทืบสาม นี่ไงเราหัวเตก นี่เนี่ย ปุ๊บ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  เอาไปให้หมดเลย เอาไปเลย มีทุกอย่างใส่ให้หมด
頼んだわよ。
จึ๊ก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  นี่แน่ อ๋อยังยังกวาดพื้นไม่ยังไม่หายสกปรกนะ โอ้ยดีนะหลบทัน ไม่จะเล่น จริงๆเราอยู่ใกล้ๆไว้หน่อยก็จะดีเพราะโอกาสหลบจะสูงกว่านะครับ คือพยายามอย่าอยู่เกินอย่าเกินไกลเส้นนี้มากเกินมา เนี่ยทุกสาม จังหวะยิงฟรี อีกแล้วครับท่าน โอเคสะมันทาพื้นแล้ว อันนี้ก็จะเรียก เม็ดลูกหินหล่นเราก็ยิงถ้าเกิดเราสกัดมันได้มันก็จะล้มเงี้ยแหละครับ เราก็ทำวิธีเดิมแต่เราจะพยายามไม่เหยียบนะเหยียบผมเหยียบไปโดนเนี่ยเลือดเราไปหน่อยนึงละ อย่างนี้ถ้ามีตัว damage ที่ระยะประชิดดีๆมันก็จะใช้ได้แหละ โอ้โอ้โอ้ มันจะกันพวกอ่าอะไรนะถ้าเกิดมีตัวระยะประชิดอ่ายิงแสงละลบยิงมา
ついてこれるかな？
สวนกลับแล้วก็สวนไปอีก ตอนนี้ตาเปล่งแสงก็คือเราสามารถยิงได้
ついてこれるかな？
เมื่อกี้ผมเผลอไปเหยียบข้างนอกไงล่ะ เลือดเลยลดอีกแล้ว อืม สองทีสามทีจริงๆเราซิงสวนก็ได้นะ นี่ลงมาลงนอนกับพื้นนะครับผม โจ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  จึ๊ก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 ตาย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น pattern ของตัวที่เป็นน้ำแข็งนะครับมันก็จะประมาณนี้ เห็นไหมแค่แอมเบอร์ก็เหลือเฟือนะจริงๆเปลี่ยนตัวอื่นก็ยังได้แต่ผมจะทำให้ดูว่าจริงๆแค่แอมเบอร์ตัวเดียวก็เหลือเฟือสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่ะเลเซนผมหมดเปิดสักหน่อยแล้วกัน ไม่อยากใช้เลยมีเหลือแค่สามอัน เปิดออกมา อ่า
少し体を動かしたい
แล้วตัวนี้เราก็คือจะมาหาของพวกไออัพตัวของคอนที่เป็นธาตุน้ำนะครับผมไอ้ทำน้ำแข็งครับตัวนี้น้ำแข็ง ขออภัยพูดผิด แล้วเราก็จะมีของพวก artifact มาไว้กินหรือไว้อัปเกรดก็ได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวของ ธาตุน้ำแข็งนะครับผม และเพื่อว่ายังรู้สึกอาจจะยังไม่พอใจเดี๋ยวเราไปตีตัวดอกไม้ไฟกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่ง เอาละครับนี่ก็จะเป็นดอกไม้ไฟนะครับผม ก็จะอยู่แมปตรงพื้นที่ประมาณนี้นะครับอยู่ทางของลิยูของเมืองจีนนะครับอยู่แถวช่วงนี้นะครับถ้าใครยังไม่ถึงก็พยายามวิ่งมานะครับ โอเคแล้วคราวนี้ผมก็จะใช้ตัวละครแต่ครั้งนี้คงใช้แอมเบอร์ไม่ได้นะเพราะมันเป็นธาตุไฟเพราะงั้นจะไม่ทำปฏิกิริยา เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะใช้แค่ลิซ่า
ジンさんにサボっているところを
จริงๆผมยังมีตัวน้อง อ่าน้องที่เป็นตัวธนูธาตุสายฟ้าจริงๆถ้าใช้อาจจะง่ายกว่าใช้แอมเบอร์เอ้ยใช้ลิซ่านะเพราะมันเล็งไม่ได้แต่ในเมื่อมันเป็นตัวหยอดที่โอกาสได้น้อย นะครับเพราะงั้นผมจะใช้ตัวที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วก็คือลิซ่าเอานะครับผมกับตัวเอกที่เป็นธาตุลมนะครับ ส่วนน้องกิกิผมจะไม่ใช้เดี๋ยวจะหาว่าขี้โกงใช้ห้าดาวนะครับผม เพราะงั้นเดี๋ยวผมเอาลิซ่าลงไปก่อนเลย แต่เลือดอาจจะเลือดลดเยอะหน่อยนะอันนี้ ถ้ามันค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึงลงมาปุ๊บเราก็เหมือนกันครับจี้จุด ใช้ยิงไปที่ตรงจุด นี่คือสร้างยิงกระสุนรั่วเราก็หลบออกด้านข้างครับผมเราก็ช็อตไปช็อตไปช็อตไป อันนี้มันกำลังสร้างดอกไม้ครับ ปุ้ง คือเราต้องทำลายทิ้งนะครับแต่ผมจะปล่อยไว้ก็ได้นะไม่ทำลาย โอ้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 มัวแต่มอง แล้วเดี๋ยวดอกไม้นะถ้ามันระเบิดอ่ะมันจะกลายเป็นพื้นที่ไฟที่เหยียบไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวรอดิมันจะระเบิดไหมนะ บุ้งดิบุ้งบุ้ง เห็นไหมครับมันจะเป็นวง มันจะเป็นวงสี แดงๆอ่ะ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ ของตัวน้ำแข็งเพียงแค่ว่ามันไม่ใช่พื้นที่ อ่าแล้วสุดท้ายมันก็จะเอาหัวมาชนพื้นนะครับ เราก็ช็อตไปเรื่อยๆช็อตไปก่อน หัวมงเห็นไหมเหมือนกันเราก็ช็อตข้างๆพยายามเก็บ stamina ไว้ดีๆด้วยครับเดี๋ยวเราจะไม่มีท่าไว้หลบมงก็ช็อตไป โอ้ยหมุนหมุนหมุน ไม่น่าโดนมั้งเมื่อกี้ อันนี้คือท่าไฟมันจะยิงไฟลงพื้นอันนี้ครับพยายามวิ่งเข้าใกล้ตัวมันนะ เพราะถ้าเปิดวงนอกมีโอกาสโดนสูงกว่าวิ่งในตัวนะครับ จริงๆถ้าเราโจมตีมีจังหวะโจมตีแล้วก็โจมตีได้แล้วก็ออกถอยออกมา เอามงครับมงหนึ่งช็อตหนึ่ง ช็อตไปเรื่อยช็อตไปเรื่อยก่อน อะไรอะไรอะไร เอาหัวกวาดเอาหัวกวาดสองที ทุบข้างหน้านั่นไงผมโดนเต็มๆเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ทุ่มลงมาช็อตซะ แต่ถ้าลมก็ใช้กับมันไม่ค่อยได้ผลนะเพราะว่ามันจริงๆต้องใช้สายฟ้าแหละแต่สายฟ้าถ้าเกิดจะใช้ต้อง ตรงข้ามกับคล้ายๆกับแอมเบอร์ก็คือต้องใช้ตัวน้องเมื่อกี้ เออปุ๊บหลบออกมาก่อน เดี๋ยวลองแอมเบอร์ยิงดูก็ได้นะ นะก็เป็นท่าไฟโอ้โอ้ฮะเข้านิดเดียว คราวนี้เขาจะสร้างบอลอีกแล้ว ปุ้งเสร็จแล้วคราวนี้เราก็เปลี่ยนหามาทำลายแทนนะครับ แต่เราต้องมองข้างหลังไว้ด้วยว่าเขาคิดจะทำอะไร อันนี้รู้สึกจะเป็น homing ต้องวิ่งหลบ วนไป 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 ช็อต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  อ่ามาอีกแล้วทาอ๋อนี่ทาพื้นนะ homing วิ่งตามๆแล้วก็ค่อยๆวิ่งเอา อันนี้มงพื้นแน่นอนครับ ช็อตช็อตโอ้โอ้ยสองโอ้ยโอ้ยสามแน่นอนนะโอ้ยโดนนะครับผมพลาดเอง เฮ้ยเฮ้ยลงไม่นอน ไม่ยอมนอนเหรอฮะ ไม่ยอมนอนเหรออือหือ โป๊ะเป๊ะเป๊ะตีตีไป เนี่ยใช้ลมยิงก็ไม่ค่อยเข้า ตีธรรมดาไปเรื่อยครับดีสุด อ่าแล้วมันก็จะลุกขึ้นมาคราวนี้ผมก็จะเปลี่ยน ถูหนึ่งถูสองไหมถูสองแล้วหัวหม่งอ่าไม่หม่งอ่ะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องมีหม่งแน่นอนงานนี้ใช่ โอ้ยเรียกพื้นอีกแล้วเรียกพื้นอีกแล้ว นี่เนี่ยจี้หนึ่งที จี้อีกหนึ่งที แต่จริงๆถ้าอยาก save เลือดเราก็วิ่งเอาดีกว่า รอช้าหน่อย ช้าๆได้พาเล่มงานนะครับผม มองว่าแต่มองช้านี่ต้องสองสามทีแน่นอนครับเราก็วิ่งวนรอสามแล้วค่อยยิงก็ได้ เพื่อความสะดวกสบายในการต่อสู้ คือสังเกตง่ายๆคือถ้าเกิดจะมีขีดข้างบนอ่ะคือเราสามารถทำให้แตกได้แต่ถ้าไม่มีคือเราก็จะไม่สามารถทำให้แตกได้แล้วมันก็จะตีไม่ค่อยล้มเราก็ต้องรอจังหวะเวลาสักหน่อย แล้วก็ตีไป แล้วจะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม นี่ผมไม่กินไม่ฮิวเลยนะ เลเวลมันก็สูงนะหกสิบสองผมก็เจ็ดสิบ ไม่ ไม่น่าว่าผมโกงหรอก แมลงมันให้มาแค่นี้นะ ปัดซ้ายปัดขวามองไหมเจ๊มองไหมมองไหม อ่าตอนนี้มันโอ้โหสร้างบอลละสร้างบอลรอรอรอ แล้ววิ่งหลบแล้วก็ทำลายดอกไม้ทิ้งซะ อย่าให้ไม่พื้นพื้นไฟเพราะเราจะหลบยาก โอ้โอ้ปืนกลปืนกลปืนกล นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยช็อตช็อต ถูพื้นถูพื้นถูพื้น มองหนึ่ง มองสองมันต้องมองสาม แล้วก็ช็อตไปเรื่อยครับ ร้อยพื้นที่มันหมดก่อน อะไรอะไรอะไร homing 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 ก็วิ่งสักหน่อย ใครสั่งให้สร้างฮะใครจะสั่งให้สร้างฮะ ใครจะปล่อยมิสรับครับ ตีไปเรื่อยๆครับนี่เดี๋ยวก็จะตายแล้ว ชิวชิว ชิวกว่านี้มีอีกไหมอ่า โอ้โหเรซินไม่พอแล้วโอเคเดี๋ยวผมเติมเรซินอีก ปู้เปิด เราก็จะได้ของอัปเกรดที่เป็นของธาตุไฟนะครับ แล้วก็จะมี artifact อันนี้ครับของอัปเกรดธาตุไฟจะเป็นชื่อนะ Event Frame Seed นะครับ Berserker นี่เป็น artifact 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 อันนี้ก็อัพเลเวลไออัพเลื่อนขั้นของธาตุไฟ เพราะงั้นมันเป็นบอสสองตัวที่เราต้องสู้นะ ถ้าเกิดเรามีตัวละครธาตุไฟและธาตุน้ำแข็งนะ เพราะที่ผมทำคู่กันนะครับผม เอาแล้วครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ที่เป็นวิธีการสู้กับบอสทั้งสองตัวนะครับคืออ่าดอกไม้ไฟและดอกไม้น้ำแข็งนะครับ ก็หวังว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่น่าจะให้ผู้เล่นใหม่น่าจะเล่นได้นะเพราะว่าตัวละครศัตรูเนี่ยจะมี pattern แล้วก็ผมก็ ใช้ตัวละครที่ในเกมทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะถ้าใครเล่นเนื้อเรื่องยังไงก็ต้องเจอยังไงก็ต้องมีนะครับ ที่เหลือก็คืออยู่แค่ว่าเราอัพเลเวลให้สุดของตอนนั้นแล้วเราค่อยเอาไปสู้กับบอสก็จะง่ายอย่างนี้นะครับก็ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่บ้างนะครับผมก็ถ้าเกิด ในคลิปนี้มีข้อมูลข้อใดให้ผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับว่า ผมให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าหากสงสัยยังไงก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับผม และถ้าเกิดคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับสำหรับผู้ชมทางด้าน YouTube ส่วนผู้ชมทางด้าน Facebook ก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กันคราวหน้ากับคลิปเค็มจริง อิมแพ็ค นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย